หลังจากที่มีการประกาศยุบสภาแล้วนะคะการประชุมครม.วันนี้ก็ใช้เวลาเพียงแค่2ชั่วโมงเท่านั้นค่ะแล้วก็ปิดฉากลงพร้อมกับคำขอบคุณจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งก็กล่าวย้ำถึงความรู้สึกในช่วงตลอด4ปีที่ได้ร่วมงานกันมาอย่างยาวนานจนกลายเป็นความรักแล้วก็ความผูกพันค่ะโดยระบุว่าไม่มีความขัดแย้งกับใครค่ะซึ่งในจังหวะนั้นเองนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็โผล่เข้ามากอดยืนยันถึงความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับพรรคหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นยังไงบ้างคะท่านนายกไหนขอ ดูมิตรภาพหน่อยค่ะ เอ้ย
อะไรนะ
ขอกอดอีกทีได้ไหม ท่านอนุทินขอกอดท่านนายกอีกที ขอกอดเมื่อกี้อีกทีไม่ได้ภาพ
ปกตินี่ผมไม่เคยให้ชอบให้ใครกอดนะ
เอาหน่าเอาหน่าเอากอดหน่อยกอดหน่อยเสหนู ขอภาพหน่อย
กอดข้างบนเอ๊ะกอดข้างบนกอดข้างบน
จะจับมือกันในรัฐบาลหน้าใช่ไหมคะ
จะจับมือกันในรัฐบาลหน้าใช่ไหมคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวปิดท้ายฉากกอดกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่าอย่าถามไปไกลขนาดนั้นแต่ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีกล่าวยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งกับใครค่ะพร้อมกับเล่าบรรยากาศในการประชุมครม.ในช่วง2ชั่วโมงที่ผ่านมาว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเพื่อทราบแล้วก็ใช้เวลาส่วนหนึ่งไปกับการชี้แจงของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายที่ให้คำแนะนำรัฐมนตรีเกี่ยวกับการบริหารราชการกับเรื่องการหาเสียงเลือกตั้งค่ะ นายกรัฐมนตรียังเล่าบรรยากาศระหว่างโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำครม.อวยพรให้ในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 69 ปีโดยระบุว่าก็ทำกันแบบนี้เป็นประจำทุกปีซึ่งก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมที่ได้อยู่ด้วยกันซึ่งครม.ชุดนี้ก็อยู่ด้วยกันมายาวนานจึงเกิดความรักแล้วก็การผูกพันกันเป็นอย่างมากดังนั้นขออย่านำไปโยงให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ นายกรัฐมนตรียังย้ำว่าไม่เคยมีปัญหากับรัฐมนตรีคนใดในห้วงเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาโดยร่วมมือกันทำงานไม่ได้ขัดแย้งกันจึงสำเร็จและระหว่างให้สัมภาษณ์นี้นะคะยังได้เซ็นชื่อเป็นที่ระลึกผ่านหนังสือเรื่องมาเหนือเมฆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้กับสื่อมวลชนค่ะท่ามกลางบรรยากาศอย่างชื่นมื่นค่ะ